สวัสดีค่ะกำลังพบกับมิชบอกเลยว่าจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะนั่นก็คือการเปลี่ยนสีผม,มนั่นะคะตอนนี้ผมข้างบนนี่ดำมากคือดำสุดๆนะข้างในนี่แบบแทบไม่มีสีแล้วนะคะ ไม่มีความพร้อมใดเลยนะหนังยางก็อีหนังยางรักแกงรักผมนะ <c oughs> บอกก่อนว่าพอจะใช้แบรนด์ซีคูนะคะที่จะต้องไปซื้อที่ทั p ซูเปอร์มาร์เใช่ไหมแล้วก็อีกแบรนด์นึงก็เป็นแบรน,น,นนะด,ด์วานานดูดิเก็บจนฝุ่นเกาะเพราะว่ามันใช้แล้วมันไม่ค่อยเข้ากับเราเท่าไหร่ก็เลยรองไปสะดุดตาตัวนี้นั่นก็คือแบรนด์ริซเซนเย้ เราได้แบริเซ่มานะคะก็ไม no ่ค่อยใช้ใช้ครั้งแรกเหมือนกันเป็นนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ make in Japan นั่นเองนะคะเรามาดูข้างในกันดีกว่าน้ำตาลหม่มหรือน้ำตาลน้ำตาลบ่มเออน้ำตาลมนเดือบเทาเป็นคนผู้จายไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นครีมนวดหลังย้อมเสร็ใช่ไหมก็ใช้ตัวนี้นะคะเอาสอตัวนี้ผสมกันแล้วก็มีคู่มือแล้วก็เป็นขวดปัป๊มๆช่วยบำรุงผิวช่วยบำรุงผิวแม่ขายสกินแคร์ไงใส่ขายสกินแคร์ก็จะ,ะติดนะกลิ่นพอยจะเลือกกลิ่นเป็นอันดับแรกคือถ้าใช้แล้วครั้งแรกกลิ่นผ่านกลิ่นโอเค ตามมาด้วยสีโอเคก็จะซื้อใช้ตลอดไปเลยนะไม่ค่อยแบบเปลี่ยนเท่าไหร่ซีคูก็ชอบนะซีคูนี่กลิ่นเขาจะแบบกลิ่นนมเลยอะเออมันหอมดีเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยมากเลยฉีกเลย oh. นี่นะคะอ๋อเขามือภาษาไทยโอเคโอเคมีเป็นแบบเป็นภาษาไทยให้เรีบรอย เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าจะได้มาเห็นเลยว่ามันโอเคไหมเพื่อนๆที่กําลังแบบอยู่บ้านกักตัวนะแล้วอยากจะได้สีผมใหม่ก็ลองหาซื้อในออนไลน์ก็ได้นะเลือกสีดูเอานะคะไม่เป็นสีผมก็เลย Day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now i วิธีบีบนะคะไม่ใช่กดนี้นะคะกดนี้ไม่ออกนะคะบีบนี้อะ่ะอ่าบีบอีกนิดนึงแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะก็จะได้ทรงนี้เลย คือให้ดู่วดว่ามันออกเป็นสีอย่างเงี้ยเลยอ่ะสีออกเทาๆ,ๆโอ้มจะเห็นไหมเนะาะก็สวยดีนะและที่สำคัญก็ยังเหลืออีกพอยพ้่งอ่ะเนี่ยแหละเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือก็อย่างนี้แหละเขาบอกว่าผมสร้างระดับคางให้ใช้ถึงเส้นปะตรงอยู่คะมันก็จะเหลืออยู่อีกอ่ะต้องใช้ให้หมดนะคะอ่ะ อกให้ใช้ถึงเส้นอะก็มีเส้นอยู่จ้ะเอออย่าเถียงเขาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเราก็ต้องทำตามเขาะคะ่ะอันนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะเป็นเวลาพอยทิ้งเอาไว้ประมาณ25นาทีไปทำนูน่นทำนี่มาไงาทำนี่อีกะทำนูน่นซักผ้าอะไรอย่างนี้มาแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแบบเทาๆแล้วนะ,ะ๋ยวไปล้างก็เลยดีกว่าเนาะ ผมแล้วก็อาบน้ําเรียบร้อยแล้วหมกมาตั้งแต่เช้านะคะนี่ก็บ่ายจะบ่ายแล้วเนาะเที่ยงกว่าแล้วนะโอ้ก็ยังสภาพนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาได้นะคะแล้วก็มาดูสีผมชัดๆก็เลยดีกว่าว่าเพราะว่ามันเปลี่ยนสไไีไม่ค่อยออกใช่ไหมคะเดี๋ยวจะอกไปยู่กลางแดดให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้จะออกก่อนใดรีวิวได้ตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ I <laughs> don't wanna show ไปแล้วนะคะสำหรับกระหานย้อมสีผมคือทุกคนชอบมากอันนี้ไม่ได้เมกไม่ได้แฟกไม่ได้เชียไม่ได้รับค่าโฆษณาไม่ได้รับจ้างรีวิวอะไรทั้งนั้นซื้เองจ่ายเองใช้เงินตัวเองแต่บอกเลยว่าเฮ้ยมันสม่ำเสมอสีสวยมากแม่บอกเลยว่าดูดิแล้วผมไม่พังอ่ะผมนิ่มมาก ที่สําคัญคือกลิ่นไม่ได้ฉุนขนาดแบบว่าทนไม่ไหวคืออาจจะแค่ปืดแรกแล้วก็หายไปเลยขนาดป๊าป๊ากลับเข้ามาบ้านยังแบบไม่ได้กลิ่นเลยนะแล้วก็สีสวยสีสม่ำเสมอล้างออกก็ไม่มีกลิ่นติดเลยปกติเวลาล้างน้ำยาออกมันก็จะมีกลิ่นติดใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูแบบว่าจ,จ,จริงจะจะเลยแล้วอันนี้นะคะจาก,จาก,จาก แสงเข้าเดี๋ยวขอปรับแสงคือทุกคนเราชอบสีแบบนี้เราชอบสีแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้เลยนะอ่ะสีสวยมากอ่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะคะเนี่ยให้ดูข้างในเลยคุยดี ถามว่าซื้อซ้ําแน่นอนซื้อใช้อีกแน่นอนชอบมากแล้วสีนี้เป็นสีโปรดของพลอยเลยนะไม่แจด๊ดไม่อ่อนไม่เข้มเกินไปปกติถ้าแบบเป็นสีน้ำตาลเทาๆอย่างเงี้ยย้อมออกมาจะเป็นสีดําทันทีนะคะเมื่อกี้ก็แอบ,บตกใจว่าล้างออกมาแบบมันดำปิดเลยอะ่ะเออคือแบบเอาแล้วเล่นฉันแล้วลิเซ่เล่นฉันแล้วนะคะแต่ผลออกมาคือโอเมก้า oh ชอบคือถ้าอยู่ในที่มืดอะ่ะมันก็จะเป็นสีหนึ่ง เห็นนะสี่น้ำตามทำให้หน้าเราสว่างแต่พอออกแดดป๊๊บให้ดูเลยเออเราจะเห็นไหมเนี่ยชอบมากอะ่ะร,รักเลยอะ่ะรักเลยอ่ะนะข้างในไอ้ตรงหัวนี่อาจจะแบบว่ามองไม่ค่อยเห็นนะมันจะเข้มนิดนึงนะอาจจะต้องแบบ ทิ้งไว้นานสักนิดหนึ่งเอาไปอีกสัก30นาทีก็ได้นะครึ่งชั่วโมงแต่บอกเลยว่าถูกใจชอบมากแล้วก็โอเคนะคะริเซ่สีน้ำตาลเทาหมนั่นเองเลิฟเลิฟรัก ลบ้าไปก็้อก็เคจะคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามากด subscribe แล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้ออกก่อนก็อย่าลืมไปดูรีวิวใดนะคะใดได้เป่าผมซื้อมาแล้วก็ทำอ,อัดคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดต่อสักทีนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้มีพลอยด้วยนะขอบคุณนะคะ